สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการใช้ลิฟต์ยกรถอย่างปลอดภัยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้อย่างปลอดภัยกันนะคะ
อันดับแรกเลยครับ ลิฟต์เนี่ยใช้น้ำมันไฮดรอลิกในการ เป็นตัวขับเคลื่อน มีมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวปั่นให้น้ำมันไฮดรอลิกเคลื่อนที่ได้ไปตามท่อ นี่ที่เห็นนี่คือท่อไฮดรอลิกเนี่ย เห็นไหมครับนี่คือท่อไฮดรอลิกอันนี้คือ แม่ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยแม่ปั๊มไฮดรอลิก เนี่ยที่เห็นเนี่ยกระบอกไฮดรอลิกอันนี้แกนไฮดรอลิกแกนไฮดรอลิก ต่อไปก็คือ ลวดสลิง ลวดสลิงก็คือเป็นการประคองลิฟต์ขึ้นหรือลง อันนี้ก็คือโซ่โซ่คือเป็นตัวฉุดลาก และที่รับกำลังมาจากแกนไฮดรอลิกตัวนี้นี่เองต่อไปก็คือ มอเตอร์ นี่คือมอเตอร์ตัวนี้เป็นไฟ3เฟส220 โวลต์ เป็นไฟกระแสสลับก็คือไฟ AC นั่นเอง ก็จะมีปุ่มกด นี่คือปุ่มกดขึ้น อันนี้คือลง เวลาเราต้องการขึ้นรถเรากดปุ่มสีเขียว เวลาเราต้องการลงรถเรากดปุ่ม ตัวนี้ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะใช้งานเราก็ต้องมาดูก่อน การทำงานของลิฟต์รถยนต์ สิ่งสำคัญที่ต้องอันดับแรกก็คือไฟฟ้า เพราะฉะนั้นไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวขับมอเตอร์เพราะฉะนั้น ไฟฟ้าจะต้องมี220 โวลต์นี่คือปลั๊กลิฟต์ พอเสียบไฟฟ้าปั๊บ ลิฟต์พร้อมจะทำงานแล้วครับก็ให้เรามาดูที่ ในนี้เป็นแผงวงจรต่อ คงไม่ต้องอธิบายให้มันเป็นรายละเอียดที่ลึกซับซ้อนมากเอาละเสียบไฟฟ้าแล้ว ต่อไปท่านจะต้องเติมน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิก เนี่ยนี่คือช่องเติมน้ำมันไฮดรอลิก น้ำมันไฮดรอลิกนี้จะเปลี่ยนทุกๆ4 เดือนหรือ5 เดือนเพื่อความใช้งานที่มีประสิทธิภาพ เพราะที่เห็นดำๆเนี่ยคือกระบอกเก็บไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกส่วนชุดนี้คือเป็นชุดมอเตอร์ เมื่อเรากดสวิตช์ ขึ้นเนี่ย มอเตอร์จะปั่นน้ำมันไฮดรอลิก ให้ไหลไปตามท่อนี่คือท่อ หลายท่านอาจจะงงเอ๊ะมันปั่นอะไรไงนึกถึงเข็มฉีดยา เวลาหมอฉีดยาจะดันจากข้างล่าง ไปข้างบนหรือดันจากข้างบนข้างล่าง เข็มเนี่ยหรือว่าที่อยู่ด้านในอ่ะจะเคลื่อนตัวเพราะฉะนั้นน้ำยาหรือว่าสารเคมีหรือว่ายาฉีดเนี่ยมันจะขยับตัวเองได้เพราะฉะนั้น การจับตัวเองเนี่ย ก็คือกำลังชนิดหนึ่ง เราเรียกว่าการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกล แต่อย่างคุณหมอเนี่ยเปลี่ยนพลังงาน เขาเรียกอะไรพลังงานจากที่เรามือกดให้ ยาเนี่ยเคลื่อนที่ได้นั่นคือยกตัวอย่างง่ายๆว่าลิฟต์รถยนต์เนี่ยมันทำงานได้ไงก็คืออาศัยการ เคลื่อนตัวของน้ำมันไฮดรอลิกเหมือนกับการเคลื่อนตัวของยาในบอกขีดเข็มของแพทย์นั่นเองเพราะฉะนั้น สิ่งเล็กน้อยนี้คือ ต่อไปก็จะเป็นวิธีใช้ลิฟต์เดี๋ยวเราจะมาขึ้นลิฟต์มาตรงนี้ครับกล้องมาที่นี่ นี่คือปุ่มกดขึ้นลิฟต์ กด น้ำหนักตอนนี้คือสามารถยกได้ 4-5 ตัน 4.5 ตัน เสียงที่ดังแกลกแกลกนั่นคือระบบ safety เพื่อป้องกันล็อก ไม่ให้รถตกลงมา เผื่อมีอุบัติเหตุฉุกเฉิน ล็อกตัวนี้จะตกลงมาอยู่คากับ ตัวร่องที่ล็อกได้ยินเสียงนะครับ นี่การยกรถที่ ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ลิฟต์ให้ประโยชน์ได้หลายอย่างคือ 1 สะดวกในการทำงานใต้ท้องรถโดยที่ไม่ต้องไปมุด ให้ลำบาก เราจะถอดน็อตเราจะทำอะไรอยู่ ระบบช่วงล่างรถยนต์มันก็สบายนั่นคือ ประโยชน์ของการใช้ลิฟต์ และที่สำคัญมีความปลอดภัยสูง ต่อไปวิธีการลงลิฟต์ การลงลิฟต์ เราต้อง ขึ้นแม่แรงกดซิดขึ้นนิดนึงแล้วก็ปลดล็อก ปลดล็อกปลดล็อก สองด้านนะครับ สองด้าน สองด้าน แล้ว เราก็ลง โอ้เอาใหม่เอาใหม่ นี่คือการปลดล็อก ปลดล็อก แล้วก็กดสวิตช์ อันนี้สวิตช์ขึ้นนะครับสวิตช์ขึ้น นี่สวิตช์ลง สวิตช์ลง เสียงจะเรียบ เงียบ สาเหตุที่ เรียบเพราะว่าเป็นการ เปิดวาล์ว ไหลกลับให้น้ำมันไหลกลับถังก็คือถังนี้เองเพราะฉะนั้น น้ำหนักที่กดลง ก็คือเป็นน้ำหนักที่ไล่น้ำมันให้กลับคืนสู่ถังหลังจากที่มอเตอร์ปั่น เข้าไปในระบบไฮดรอลิกแล้วอย่างเต็มที่นั้นนี่คือการลง การลงของลิฟต์เราจะเร่งให้ลงไม่ได้มันเป็นไปตามอัตโนมัติของเขา นี่การลงถ้าเรารีบร้อนก็ไม่ได้ เราจะใจเย็นก็ไม่ได้เราต้อง ตาม วิธีของลิฟต์คือเป็นไปอย่างธรรมชาติของลิฟต์ ก็ ต่อไปก็ เป็นตัวที่ ปรับระดับความสูง อันนี้คือยางสามารถลาขึ้นลิฟต์ขึ้นทุกถังแล้วยางเกิดความนิ่มนวล ตัวนี้เป็นตัวปรับความสูงของลิฟต์ เวลาเราขึ้นลิฟต์แล้วเราต้องการความสูง เราก็ปรับตัวนี้ แต่ถ้าเรา ขึ้นรถเก๋งเราไม่ต้องการความสูง เราก็ดึงนี่ออก เราดึงนี่ออกชุดนี้ เป็นชุดที่สามารถถอดประกอบได้ แต่ตัวนี้ เนี่ย ส่วนตัวนี้ เป็นแขนลิฟต์เราสามารถดึง และเพื่อจะปรับ ตามความกว้าง แขนปรับตามความกว้างของรถ รถเล็กรถใหญ่รถอะไรก็แล้วแต่เราสามารถปรับความกว้างได้ด้วยการดึงตัวนี้ขึ้น เพราะถ้าไม่ดึงมันก็ไปไม่ได้ เพื่อเป็นการ safety ให้กับผู้ใช้ลิฟต์เพราะเฟืองจะล็อกตัวเนี่ยมาดูเฟืองนี่ เฟือง นี่คือเฟืองล็อกถ้าเราปลดล็อกก็คือปลดเฟืองออกจากกัน ถ้าดึงขึ้นปลดล็อกเนี่ยมันก็จะหมุนได้ เราปล่อยก็ล็อกตามที่เราต้องการเราต้องการ ความกว้างไหน ก็ลิฟต์ก็สามารถปลดล็อกได้ นี่การใช้ลิฟต์ อย่าง ละเอียดนั้น ข้างล่างนี้ จะเป็นลวดสลิง เนี่ยที่มี เหล็กครอบเนี่ยก็จะเป็นท่อไฮดรอลิก ท่อไฮดรอลิกระหว่าง ท่อฝั่งซ้ายกระบอกฝั่งซ้ายไปยังกระบอกฝั่งขวาเพราะสองกระบอกนี้จะทำงานพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้น ข้างล่างที่เห็นนั่นคือตอหม้อ ฝั่งซ้ายเนี่ยตอหม้อ จะฝังลึกลงไปประมาณ1.5 เมตร เทด้วยปูนอย่างดี ซ้อมเสริมเหล็กผสม เสริมเหล็กผสมคอนกรีตอย่างหนาเพื่อความมั่นคงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น นี่คือขั้นตอนการใช้ลิฟต์ที่ละเอียด หากท่านใดจะนำไปใช้ประโยชน์ก็สามารถ เอาไปใช้ได้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์หรือให้ติให้คำแนะนำได้ผมยินดีน้อมรับคำติชมของท่านทุกๆท่านครับผม